เขือขื่นพี่น้องเขือ นี่ นี่พี่น้อง ตำปลีกล้วยใส่บักเขือขื่น แซ่บๆเผ็ดๆพี่น้อง ไปไปกิน สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ท้าวข่อล่อครับคือเก่าครับ ตำปลีกล้วยพี่น้อง ตำปลีกล้วยใส่บักเขือขื่น นี่ เขือขื่นหลายๆ บักนาวพี่น้อง ใส่ทั้งเปลือกหอมๆ เที่ยงๆฮ้อนๆ ผักกะแยงพี่น้องผักอีเลิศ มีส่ำนี้พี่น้องผัก บ่เว้าหลาย ท้าวข่อล่อนี่พี่น้อง แซ่บๆนำกัน มามา บ่เว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฮองท้องซะก่อน นี่ ต้องฮองท้อง
ฮ้วย ตูดยังหลายแท้หัวหน้า
ฮองท้องซะก่อน นี่มันสิแสบท้องเด้ แซ่บพี่น้อง อืม อืม ซดน้ำรองคอพี่น้อง อืม จวดมันจวดเลยพี่น้อง นี่ จวดจวด อืม ตำปลีกล้วยนี่ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ห้างใส่ก็คือ ผักกะแยงแซ่บ อืม ลอง อืม ลองเบิ่งกันนะพี่น้อง เออ ลองเบิ่ง อืม อืม เสียงดังพี่น้อง ของบ้านเขาเจ้า มีบุญมีงาน อืม โอ้ย อืม สมดีเลยพี่น้อง กินตำปลีกล้วย บ่อยประจำว่าเป็นปอบกันพี่น้อง อืม มันสิว่าเปรี้ยงเนาะ มันจามทั้งไอแบบนี้อืม อืม หวานว่าเผ็ดพี่น้อง ใส่ซะเต็มที่เลย อืม ซื่นบ่พี่น้อง ซื่นบ่ อืม อ่า อืม เผ็ดบวกเผ็ดเข้าไป อืม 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 กินแล้วเศร้าบ่ได้เนี่ย อืม อ่า อ่า อืม เยี่ยมพี่น้อง อืมขออภัยพี่น้อง ทั้งดูดนิ้วทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด พริกเผ็ดอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอา ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องท้าวข่อล่อไปมื้อนี้เผ็ดแล้วล่ะ กดไลค์กดแชร์ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ นี่ พริกบักพริกพริก พริกแห้งใส่ก่อน นี่ บักพริก สดบักพริกสดลงไป ตำแรกแล้ว ใส่วัตถุดิบเพียงนี่ ปีปี นี่ยำไปแล้วพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้ มื้อนี้อากาศร้อน มันก็สิออก แดดๆจักหน่อย นี่ เครื่องปรุงบักเขือขื่นพี่น้องเขือขื่น บักนาวพี่น้อง มื้อนี้ตำใส่บักนาวนี่ ผงนัว ตามใจชอบเลยพี่น้องผงนัวนี่ นี่ น้ำปลา อืม ปลาแดกพี่น้องปลาแดก อืม นี่ตัวตัว ที่นี่ จะยั่วพี่น้อง เครื่องปรุงมีซ้ำนี่ ตำปี ตำปลีกล้วย บ่แม่นตำเบิดปีเด้พี่น้อง โอ้ยสีไหม ทั้งพริกสดพริกแห้งพี่น้อง แซ่บๆ อืมสีสันพี่น้องเลย ซีมซีมซีม อืมจะแซ่บเลยนะ อืม อืม <coughs> น่ะ กินตำปลีกล้วยบ่ไอบ่จำว่าเป็นปอบอืม บ่เป็นดอก มา อืม อืม นี่พี่น้อง ตำปลีกล้วยใส่บักเขือขื่น แซ่บๆเผ็ดๆพี่น้อง ไปไปกิน